สวัสดีครับผมช่างหยุยจากร้านป๋าชัยไอทีครับ วันนี้เรามีงานรุ่นใหม่ จอแตกเป็น
โอ้
Asus Vivo อ่านออกไหมเนี่ย อ่านถูกไหม
vivobook
vivobook ตัวนี้เป็นตัวค่อนข้างใหม่นะ ออกมาปีปีกว่าๆจอแตกแล้วรุ่นนี้เป็นจอพิเศษ จอจะไม่เหมือนชาวบ้านเขาขนาดมันจะ สิบห้าจุดหก เหมือนเหมือน แอล อี ดี ทั่วไป แต่จริงๆแล้วมันจะเล็กกว่า เล็กกว่าไง เดี๋ยวลองมาแกะดู รุ่นนี้แกะค่อนข้างยากด้วย เดี๋ยวจะสอนวิธีการแกะนะครับ อ่ะโอเค เริ่มกันเลย เดี๋ยวจะให้ช่างเอกเป็นคนแกะนะ เดี๋ยวผมจะอธิบาย อ่ะ ลุยครับ เชิญ
แต่ผมไม่แกะจอนะ ผมต้องถอดแบตก่อน
อ่า วิธีแรกรุ่นนี้นะครับ แบตมันเป็น built-in อยู่ในตัวเครื่อง ถ้าได้ชัวร์เราต้องตัดวงจรแบตก่อน ตัดไฟออกก่อน ต้องเปิดทั้งหมดนะ อันนี้เป็นการรื้อเครื่องทั้งหมด เครื่องใหม่ๆจะรื้อง่ายหน่อย จะมีน็อตแค่เนี้ย ใต้คีย์บอร์ดจะไม่มีละ
แต่มันก็ยากตรงที่แบตมันอยู่ built-in น่ะใช่ไหม
เออ
ถ้ามันถ้ามันแบตอยู่ข้างนอกมันก็ดีกว่า
เนี่ยตรงนี้เนี่ย ถ้าไม่มีเล็บก็ใช้ปิ๊กกีตาร์เอา พอดีช่างเอกเขาแงะบ่อยแล้ว
ผมทำงัดไม่ไหวแล้ว
<laughs> สุดท้ายสุดท้ายต้องใช้เครื่องมือช่วยแล้ว ของใหม่นะยังไม่เคยงัด
เครื่องรุ่นนี้ปีกว่าๆเองยังยังโอเคอยู่อะยังใหม่มาก
เอ๊ะมันมันไม่มีประกันเหลือเหรอประกันน่าจะเหลือไหม
จอแตกถ้าจอแตกไม่มีประกันแล้ว จอจอแตกถือว่าหมดประกัน
อ๋อ สวยเลย
อ่า สวยงาม
ถอดแบตก่อน
ถอดแบตถอดวงจรแบต อันนี้คือสายแบตนี่นะสายแบตถอดออกแล้วโอเค คราวนี้เราก็มารื้อรื้อเออเดี๋ยวขอดูนี่อธิบายทีเดียว นี่รุ่นใหม่จะมีซ็อกเก็ต เอ็ม ดอท ทู ให้ ใส่แรมได้หนึ่งตัว เนี่ย ซี พี ยู
แต่ว่ามันมีแรม built-in อีกตัวหนึ่งใช่ไหม
ซี พี ยู การ์ดจอ ใช่ มีแค่นี้เองรุ่นใหม่ หมดละ อ่ะ โอเค เดี๋ยวดูอาจารย์เอก เปลี่ยนจอ มันจะมีดูตรงนี้นะ มันจะมีติ๊กเกอร์ปิดหัวน็อตอยู่ ตรงนี้หนึ่งด้าน แล้วก็นี้อีกสองด้าน แงะติ๊กเกอร์นี้ออก โอเค หลังจากขันน็อตออกแล้วนะครับ ตรงเนี้ยขอบจอมันบางมากระวังมันจะแตกนะ มันเป็นกิ๊บล็อกค่อยๆแงะออก
ไม่มีน็อตอะไรยึดละแค่สองตัวเมื่อกี้
ไม่มีใช่ ขอบจอนะ จะมีแค่นี้แหละ
ใจเย็นนะต้องงัดฝั่งนี้ขึ้นนะเห็นไหม
ครับ
ค่อยๆไม่ต้องรีบ ค่อยๆทำเพราะมันเออทำพลาดหักติดกาวอีก
ทำพลาดก็หักเลยนะเนี่ย
จ้าเดี๋ยวหาได้โอเคครับ
โอเค งัดข้างใน งัดข้างในออก
ช่างหยุยจอรุ่นนี้ที่ร้านมีเปลี่ยนปะเนี่ย
มี มีสิ เดี๋ยวเอาให้ดู เดี๋ยวให้มาเปรียบเทียบให้ดู
ของแท้เลยปะ
ของแท้เลย รุ่นใหม่มันมีของปลอมหรอก เนี่ยมันจะยากหน่อยนะ เวลาเอาออก เอากรอบต้องระวังนะครับ กรอบมันบาง อันนี้ก็ถ้าถ้าแตกไงก็ผมแนะนำให้มาเปลี่ยนที่ร้านดีกว่า อย่าไปเปลี่ยนเองเลย
อืมดูท่าจะแกะยากอยู่
ไม่ยาก
นี่ครับ ดู หูจอ
ปกติมันจะมี
ออกไหม
บางรุ่นมันจะมียางนะ
อ่า ผมว่าไอ้นี่ต้องเอานี้ออกหมดเลยมั้งเนี่ย ขามา เดี๋ยวบอดี้แตก
ออกเลยก็ได้
เดี๋ยวเลย มามา
มันจะมีบางรุ่นมันจะมีดึงดึงกาวข้างล่างนี่เลยนะ
อืม บางตัวมันจะติดกาวไว้ด้วย
อืมถ้าดึงกาวปุ๊บออกแล้วมันจะจอออกเลยแต่ตอนนี้ต้องล็อก
แล้วกาวสมมติถ้ามันเป็นกาวเราก็ต้องติดกาวให้ใหม่ใช่ไหม
เออ ใช่ บางทีกาวเดิมมันยังใช้ได้ก็ต้องลอกดีๆอ่ะ
แต่กาวก็ไม่ได้ใช้กาวร้อนอะไรใช่ปะ
ไม่ไม่ใช่ มันเป็นกาวเทปกาวสองหน้าบาง
อ๋อสำหรับโน้ตบุ๊กอะนะ
อือฮึ
ไว้เชื่อม ติดกับจอ
อ่า นี่ เรียบร้อย เสร็จแล้ว ดูนะ มันเขียนว่า สิบห้าจุดหก F H M
มีสายแพรมันอ่ะ
อืมแต่ไงพอออกมาเราจะได้เลาะออกง่ายหน่อย ไม่งั้นเดี๋ยวทำลูก body ลูกค้าแตก
จบแล้วใช่ไหมจอตัวเนี้ยก็แค่หาอะไรมาเปลี่ยนให้มันตรงรุ่น
อ่ะ เดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ดูกับจอ สิบห้าจุดหก ทั่วไปให้ดู นี่ อันนี้ก็เขียน สิบห้าจุดหก เหมือนกันนะ หนึ่งห้าหก เอฟ เอช เอ็ม เหมือนกันใช่ไหม ขนาดเท่ากัน แต่พอมาดูจริงๆดูสิ เห็นไหม มันจะไม่เท่ากัน มันจะว่างห่างกันอยู่ประมาณเนี้ย ประมาณครึ่งเซน เนี่ย รุ่นเนี้ย
มันจะเป็นจอ
ตกมาตายเยอะ
ไร้ขอบ
ใช่ เขาเรียกจอไร้ขอบ รุ่นนี้จะหายาก เนี่ย ไอจอตัวเนี้ยของไอ้ vivobook เนี่ย จะไม่เหมือนชาวบ้านเขา หายาก แต่ว่าเรามี เดี๋ยวเราให้ดูมันเป็นแบบไหน แป๊บหนึ่งครับ โอเค
นี่เลย
อ่ะ โอเคครับ อันนี้คือจอ จอใหม่ของเรานะครับ อ่า มันจะเป็น สิบห้าจุดหก Slim สามสิบ พิน ไอ พี เอส เป็นจอ ไอ พี เอส แบบไม่มีหู คือจะไม่มีหู ถ้าเป็นรุ่นทั่วไปมันจะมีหูตรงนี้ มันจะใส่ด้วยกันไม่ได้นะ มีหูก็ไม่มีหู นี่ครับ ได้สเปคเดิมเลย ของเดิมยี่ห้อ บี โอ อี ของใหม่ของเราก็ บี โอ อี เหมือนกัน สเปคเดิมทุกอย่าง โอเค ลุย เดี๋ยวให้ช่างเอกประกอบ แล้วก็เทสเครื่องอีกรอบหนึ่ง
ของเดิมตรงรุ่นเลย
ตรงรุ่นเลยครับ เรามีตรงรุ่นเลย เป๊ะ เห็นไหม
เอ๊ะช่างหยุยทำไมตัวนี้มันเป็นจอมันเงาเงาแล้วตัวนั้นมันด้านล่ะ
อันนี้เขาติดฟิล์มมา
อ๋อเดิมๆมันจะเป็นเงาเงาอย่างนี้เหรอ
อ่า
เรายังไม่นี่หรอกนะ
อ่า test ก่อน
อ๋อ test ก่อน ยังไม่ประกอบ test ดูก่อน มีป่ะ
รอแป๊บนึงจะขึ้นภาพช้าใส่กิ๊ก
ได้ละ อันนี้เสร็จแล้ว อันนี้มันจะมีฟิล์มจากโรงงานให้ด้วย อันนี้คือจอใหม่มือหนึ่งจะเป็นแบบนี้ ลอกฟิล์มออกได้
อ๋อก็ให้ลูกค้าลอกเอง
ใช่ให้ลูกค้าลอกเอง อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ เสร็จแล้ว เปิดติดเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไล่ขันน็อตคืนทั้งหมด แล้วก็ประกอบกลับย้อนกลับไปเหมือนเดิม เรียบร้อยก็ไม่มีอะไรเสร็จตัวนี้ เอ่อ ถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ สนใจยังไงนะครับ อยากส่งซ่อมติดต่อเราได้นะครับ ร้านป๋าชัยไอทีเซียรังสิต เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า แปด แปด สาม สาม สอง สอง ห้า เรามีเพจนะครับใน Facebook นะครับ ป๋าชัยไอทีเซียรังสิต อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม มีช่องใน YouTube ด้วยนะครับ ป๋าชัยไอที ลองไป search ดู ครับผมใน Lazada เรามีขายของอยู่นะครับ สนใจอะไรเนี่ยเข้าไปดูในร้านเราได้นะครับ ป๋าชัยไอที โอเค ถ้าวันนี้ก็คงเรียบร้อยแล้ว ไม่มีปัญหาอะไรแล้ว เดี๋ยวทำให้เสร็จก็ test อีกทีหนึ่งไปแล้วครับ